ร้องไห้ในห้างอ่ะแล้วก็อยากจะซื้อของ
เติมรักกันกี่วันกี่รอบครับ
ก็ร้องไห้ว่ะ จูบแรกที่ไหนยังไม่เคยได้ตอบเลย13 ปีแล้วเปิดเผยได้ยัง
ใช่ป่ะ
อ่ะมา หนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ
ในโลที่หอ
ที่บ้านวะ ที่บ้าน
รู้ได้ไง
แล้วเป็นคนจูบไหมจำไม่ได้ รู้สึกว่าตอบไม่ตรงกันว่ะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ตอบ
ให้เก็บไปคิดเองนะว่ามันที่ไหนกันแน่
Do you wish to have children? มันแค่ yes or no เหรอ
ก็อยากตอบอะไรก็ตอบป่ะ เขียนว่าอะไร
ไม่บอกโอเคมา อ๋อ หนึ่งสองสามแสดง อะไรอ่ะ not yet เข้ามา มีลูกเป็นแมวแล้ว
อ๋อก็คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันคือ
อ๋อ
รักเด็กนะ หมายความว่าก็อยากมีลูกก็คงดีนะแต่ที่บอกว่า not yet อะเพราะว่ารู้สึกว่า ยังไม่พร้อม ด้วยหลายๆอย่างนะ
อือฮึ
อืม
สำหรับอาร์มว่าการรับผิดชอบ ชีวิตคนคนหนึ่ง
อืม
สองคนสามคนมันก็ถือว่าเป็น หน้าที่ที่
ที่ใหญ่หลวงเออใช่
ใหญ่หลวงมากเพราะฉะนั้นก็การ ถ้าคิดว่าจะมีลูกไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตามนะสำหรับอาร์มนะอาร์มว่า ก็ ทำให้ตัวเองมาชัวร์ไว้ก่อนอะมาชัวร์ก่อนอะ
อืมอืมอืม
ให้พร้อมก่อนอะดีกว่าไหม
ก็ดีทุกวันนี้ยังแบบ ล้างจานไม่เป็นเลยจะมีลูกได้ไง
ใช่ใช้แฟนล้าง
อ่ะข้อต่อไป
มาเนี่ยอันนี้แซบอันนี้แซบอันนี้แซบอยากได้แซบแซบใช่ไหม เวลาพี่อาร์มช้อปปิ้งหนักๆพี่พอชเคยห้ามได้บ้างไหมครับ
มันต้องเขียนเสียเวลาไม่เคยไม่เคยได้เลยไม่เคยห้ามได้เลย ห้ามแล้วโกรธด้วยนะมีวันหนึ่งนะร้องไห้ว่ะ ร้องไห้ในห้างอ่ะ
จริงเหรอ
เออร้องไห้น้ำตาซึมเดินหน้างองอนแบบทำเหนื่อยทำเหนื่อยก็อยากจะซื้อของ ไม่ต้องมาห้ามกันด้วยก็ ร้องไห้ว่ะ นี่แบบตกใจเลยแบบเออไม่ห้ามแล้วไม่ห้ามแล้ว ทำไมอ่ะ ใช่อ่ะน้องพล เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วลงไปดิ้นกับพื้น
ไอ้บ้าอันนี้ไม่ใช่ละ
แต่ร้องไห้ร้องจริง
ไม่
ก็หลังจากนั้นมาก็เลยแบบเอออยากซื้ออะไรก็ซื้อแล้วแต่ อันนี้อ่ะโอเคอันนี้พี่ชอบ
ใครถามเนี่ยอยากรู้เนี่ย
เล็บขบทำไงดี
หนึ่งสองสาม
เล็บ
บอกอาร์ม โด
เอาสภาพมาใครไม่เคยดมเล็บตัวเอง เขาเป็นคนตัดเล็บดีมากเขาเป็นคนแบบตัดเล็บให้พี่ตลอดแล้วเราแบบเฮ้ยอาร์มเล็บยาวแล้วอะไรเงี้ยเขาจะแบบมาตัดให้ตัดให้เขาจะตัดเล็บให้ตลอด แต่เขาก็จะแอบเอาไปดม
สกปรก
คบกันมานานมีปัญหามือที่สามบ้างไหมครับ
โอเค อะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม ไม่มี อะไรอ่ะ
<laughs> มือไปลง
ไม่เล่นอะไรอ่ะฮะ
เขียนตรงนี้ว่าไม่มี
เล่นอะไรอ่ะ
<laughs> ตรงนี้
<laughs> ไม่มีมัน
แล้วเอามือแล้วมือไปลบโดนไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าอะไร ก็คือมันเหมือนเราเจอครึ่งหนึ่งของเราแล้วอะ เราจะไปเจอครึ่งที่สามยังไงวะแล้วมันก็ไม่ได้อยากจะเริ่มต้นไม่ได้อยากจะแบบมีใครใหม่แล้วอะ นึกออกปะ ก็รู้สึกว่ามันใช่แล้วอะพอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเจอแล้วรู้สึกว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่คำว่าหยุดด้วยนะ
อืม
หยุดแปลว่าอาจจะมีแบบแตะคันเร่งไปต่อถูกป่ะแต่อันนี้มันก็ไม่ได้คำว่าหยุดด้วยมันรู้สึกว่ามันแบบมันจบแล้วมันใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีดี <laughs>
โอเค What is the most expensive things you have ever bought? เคยซื้ออะไรที่แพงที่สุด
ก็มีมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างป่ะ หนึ่งสองสาม รถ
บ้าน
อ่ะก็ถูกต้อง
ไม่ได้บอกซื้อแพงที่สุดเนี่ยไม่ได้แปลว่ายังไม่ได้เป็นเจ้าของด้วยนะคือยังผ่อนไม่หมดเลย มันเป็น motivation ของชีวิตให้เราแบบสู้ต่อไป
อ่ะจริงแล้วมันก็
ใช่ไหม
สมเหตุสมผลแหละไม่ได้แบบ สุรุ่ยสุร่ายอะไร
เป็นรางวัลอะทำไมทำงานทำงานเหนื่อยทำจะซื้อเพลงนะ
เดี๋ยวเราคัดก่อนแล้วเดี๋ยวโดนแน่นอน อยากถามว่าพี่พอสกับพี่อาร์มเจอกันได้ยังไงครับแล้วใครจีบใครก่อน เอาคำว่าใครจีบใครก่อนดีกว่า ต้องมีคนบิดเบือนข้อมูลแน่นอนพูดเลยพวกเรื่องอย่างเงี้ย
ไม่ความจริงก็คือความจริงครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
หนึ่งสองสามพี่พอจีบก่อน
เนี่ยความจริงเป็นสิ่งไม่ตายที่เดินเข้าไปในงานเลี้ยงรุ่นนะครับและอาร์มก็คือเราจะรู้สึกว่าเคยเป็นไหมเวลาเรายืนอยู่แล้วเหมือนมีใครมองเราหรือแบบเฮ้ย ยังไงเราก็เลยหันไปเฮ้ยมีแบบเด็กคนนึงมองเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมองเราทำไมวะหน้าเรามีอะไรติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นไม่นานเด็กคนนี้ก็คือโทรมาหาที่บ้าน
เกลียด โอ้ยอะไร อยู่ในต้องโทรเข้าบ้านด้วยเหรอแล้วนะ
ใช่ดิ
แล้วโทรศัพท์เป็นหมุนๆอยู่วะ
หยอดตู้สาธารณะ
เนี่ยชอบแบบบิดเบือนแบบ
ไม่ค่อยได้ความจริงอะไรหรอก
น่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดมากอ่ะ พี่ชอบให้อีกคนแต่งตัวแบบไหนคะ มาได้ละหนึ่งสองสาม น้ำชอบให้พี่พอใส่เสื้อลายสก๊อต
แบบไหนก็ได้ที่มีอยู่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเพราะตู้เสื้อผ้าไม่พอใส่แล้ว
<laughs>
นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาไม่ชวนไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วนะเขาชวนว่าเออเราไปแบบซื้อตู้เสื้อผ้ากันไหม
หรืออามทำไลฟ์ขายของดีมั้ยขายเสื้อผ้าดีป่ะ
อะไรก็ได้อะซื้อเพิ่มมาซื้อมาสุดท้ายซื้อตู้เพิ่มซื้อตู้เพิ่มซื้อตู้เพิ่มจนตอนเนี้ยเวลาเดินเข้าห้องก็คือแบบตะแคงข้างเดินเข้าเลย
เนาะ แพลนตอนแก่ไว้ยังไงบ้างครับ หนึ่งสองสาม ของอามทำงานมี
นี่อะไร ทำงาน
passive income แล้วก็ท่องเที่ยว
มีความสุขร่างกายแข็งแรงคนเรา ไม่ว่าจะตอนแก่หรือตอนนี้หรือตอนไหนอะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือเราต้องมีความสุขเราต้องรู้จักมีความสุขกับทุกอย่างแล้วก็เราจะมีความสุขไม่ได้ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง
อืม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 
ก็เลยคิดว่าตอนแก่จะยังไงจะรวยจะจนไม่เป็นไรขอให้เรามีความสุขและร่างกายแข็งแรง
ไม่จนไม่ได้หรอ นี่ไงต้องทำงานเนี่ยแล้วมี passive income เราก็เสร็จหมดเราก็ไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุข
ก็ขอเกาะไปด้วย
ในหนึ่งสัปดาห์เติมรักกันกี่วัน กี่รอบครับ
ทำไมอ่ะ
บ้าถามเลยมา ถามว่าอะไร
คนเรา
ยังไง
มีชีวิตคู่นะเราก็ต้อง
เติมรัก
เติมรักให้กันแล้วก็เขาใช้คำว่าอะไร
ในหนึ่งสัปดาห์เติมรักกันวันละกี่รอบครับ
อ๋อนี่ไงเติมรักกันวันละกี่รอบตลอดเวลา ถูกไหมนั่งอยู่ตรงนี้เราก็ยังต้องทำดีๆให้กันเติมรักให้กันถูกป่ะ
อ๋อคือการทำดีให้กันและกันถูกไหมโอเค
อ้าวใช่สิคิดว่าคิดอะไรเหรอ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้นี่คิดอะไรอ่ะ
ไม่
เขาไม่ได้ถามแบบนี้เหรอ
ไม่ทราบ ชอบส่วนไหนในร่างกายของแต่ละคน
อ่า เออชอบตัวไหนอ่ะ
แล้ว
<laughs>
แล้ว หนึ่งสองสาม ขา นี่เขียนว่าอะไรอ่ะ ต้นคอทำไมอ่ะ
ต้นคอ แล้วเขาเป็นคน
เออเขาชอบหาว่าอาร์มคอยาว
เขาเป็นคนคอยาวๆแบบ
เขาเรียกระหงหรือว่าเป็นแบบเหมือนแบบ
ไม่เขาแบบคอตรงเนี้ยเขาแบบ เซ็กซี่ดี
อามชอบขาชอบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ชอบจับขาชอบลูบขา
หวาย โป๊อ่ะ
โป๊ไงอ่ะเอ้าไม่มีขากันเหรอ
<laughs>
เออ
นี่ What was the funniest and worst thing that happened to both of you while traveling? Please share with us. มันมีแต่แบบ funniest แต่ worst thing เนี่ยมันไม่มีอ่ะนึกออกแต่ funniest เลยอ่ะประทับใจมาก ประทับใจมากที่สุด
รู้เลยเรื่องอะไร
<laughs>
รู้เลย
ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกตอนแบบเขายังเรียนมหาลัยใช่ป่ะคือแบบไปด้วยกันครั้งแรกไปถึงก็ไปนั่งกินร้านอาหารร้านหนึ่ง รู้สึกจะเป็นข้าวหน้าเนื้อมั้งแล้วต้องเสิร์ฟมีแบบมายองเนสมายองเนสเนี่ย
ไม่อันเนี้ยเรื่องเนี้ยเล่าไปจนแบบ
<laughs> ไม่คนไม่เคยฟังก็มี
ไม่สนใจหาคำถามต่อไปละ
มายองเนสเนี่ยเขาจะมีแบบเขาจะใส่แพ็กเกจมาแบบเวลาใช้อ่ะมันไม่ได้เป็นซองแต่มันจะเป็นถ้วยให้เราบีบ พอบีบ <laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้พอบีบอ่ะ บีบปุ๊บมันก็จะเป็นเส้นปี๊ดลงไปในแบบในอาหารของเราพอดีเอ๊ะ ยังไงนะ พี่ก็เห็นพี่ก็นั่งกินเห็นที่หางตานะเห็นเขาเหมือนแบบจะดูถ้าแป๊บนึงก็พี่ก็ได้ยินเสียงร้องแบบ ภาพที่เห็นคือ ถือกระปุกไอ้นี่อย่างเงี้ยบีบแล้วก็บีบใส่หน้าตัวเองว่ะแล้วก็ แล้วก็พ่นแล้วก็เห็นเส้นมายองเนสแบบ ทั้งตัวแต่มือก็ไม่หยุดบีบว่ะบีบไปเรื่อยๆแล้วก็
พอใจยังคะ
เป็น
ไม่คุยด้วยละพอละจบเราจบ Q&A แค่นี้ละ
ให้ดูเองดีกว่า
อะไรอ่ะ บ้า บ้าไม่จบ บ้าแล้ว
เอาเร็วๆเนี่ย
ไม่บอก อะไรอ่ะเขียนอะไรอ่ะ เขียนอะไร
โอเคเรา
เขียนอะไร
เราปิด Q&A กันด้วย
เขียนอะไร
คำถามนี้แล้วก็ ปีหน้าฟ้าใหม่นะเผื่อจะมา Q&A กันใหม่ วันนี้บายบาย ไปละ
บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
กดกระดิ่งด้วยเนาะ
อะไรอ่ะ
จะได้รู้ว่าเรามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับเพราะว่าคลิปชอบมาแบบมาบ้างไม่มาบ้าง
ใช่
รอช้ารอเร็วก็
ก็รอกันนะ
รอเนาะ
รักกันแล้วโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย